บริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนรวมอเบอร์ดีนจำกัดเผยผู้จัดการกองทุนทั่วโลกยังคงจับตามองสถานการณ์ทางการเมืองและการจัดตั้งรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งของประเทศไทยแม้ว่าจะมั่นใจแนวโน้มเศรษฐกิจไทยที่ปรับตัวดีขึ้น นายกรวุฒิ ลีนะบรรจงประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนรวมอเบอร์ดีนจำกัดหรือบลจ.อเบอร์ดีนเปิดเผยถึงสถานการณ์การลงทุนในประเทศไทยภายหลังการบริหารงานของคณะรักษาความสงบเรียบร้อยแห่งชาติหรือคสช.ว่าผู้จัดการกองทุนทั่วโลกเข้าใจและมีความเชื่อมั่นประเทศไทยมากขึ้นจากการบริหารและแนวทางการแก้ปัญหาและการปฏิรูปในด้านต่างๆที่มีความชัดเจนจึงยังไม่มีการลดน้ำหนักหรือปรับพอร์ตการลงทุนในประเทศไทยแต่อย่างใดทั้งนี้เนื่องจากมุมมองของต่างชาติจะเน้นลงทุนระยะยาวเป็นหลักขณะเดียวกันความไม่มีเสถียรภาพทางด้านการเมืองรวมถึงระยะเวลาที่จะได้รัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งยังเป็นปัจจัยเสี่ยงที่นักลงทุนต่างชาติจับตามอง
จากแนวโน้มของ Fund Manager ต่างประเทศที่เราอยู่ในกลุ่มอเบอร์ดีนอย่างเรานะฮะก็มีความเชื่อมั่นเพิ่มมากขึ้นนะฮะจากวันแรกๆที่ตอนนั้นก็งงๆเพราะยังไม่ทราบว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นตอนนี้ก็มีความ เข้าใจ นะฮะแล้วก็มีความเชื่อมั่นเพิ่มมากขึ้นนะฮะส่วนเรื่องการลงทุนในไทยเนี่ยก็ยังไม่ได้มีการลดน้ำหนัก
ปัจจัยเสี่ยงที่ต่างชาติมองเราตอนนี้มีอะไรบ้างอะคะ
ก็หนึ่งเนี่ยก็คงมีการเน้นว่าในเรื่องการที่จะมีการจัดให้มีการเลือกตั้งเนี่ยนะฮะคิดว่าจะมีการจัดให้มีการเลือกตั้งได้ภายในช่วงระยะเวลาไหน นะฮะจริงๆแล้วก็คือ ว่าจากวันนี้ไปเนี่ยจะใช้เวลาอีกนานเท่าไหร่กว่าจะทำการเลือกตั้งเพราะว่าการเลือกตั้งเร็วเนี่ยก็จะทำให้นักลงทุนเนี่ยเกิดความเชื่อมั่นโดยรวมนะฮะว่าประเทศเนี่ยจะมีการปกครองนะฮะในรูปแบบที่ น่าจะเป็น
ด้านนายอดิเทพวรรณพฤกษ์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารฝ่ายการลงทุนบลจ.อเบอร์ดีนกล่าวว่าแม้การลงทุนระยะยาวจะมีแนวโน้มที่ดีขึ้นแต่ปัจจัยที่จะต้องจับตามองหลังจากนี้ต้องรอดูว่าคสช.จะทำได้ดีมากน้อยแค่ไหนประกอบไปด้วย4ประเด็นหลักได้แก่เรื่องของการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานของประเทศการแก้ไขปัญหาทางด้านพลังงานการปฏิรูปภาษีและการแก้ปัญหาข้าวเนื่องจากเป็นปัจจัยสำคัญเกี่ยวกับเศรษฐกิจของประเทศว่าจะเดินหน้าได้หรือไม่ ขณะที่การแก้ปัญหาในระยะสั้นของคสช.ทั้งการช่วยเหลือชาวนาโดยการจ่ายเงินจำนำข้าวช่วยกระตุ้นการบริโภคภายในประเทศส่งผลให้เศรษฐกิจไทยสามารถเดินหน้าได้อย่างไรก็ตามเชื่อว่าภาพรวมเศรษฐกิจในครึ่งปีหลังจะปรับตัวดีขึ้น